แตนแตนแตนแต่ระระระรัน กรรมเก่าไม่มีใครลบล้างเจ้าได้กรรมปัจจุบันเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าเองหมายความว่าอย่างไรสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ไปนามา แล้วก็เก็บได้เต่าตัวหนึ่ง งวดก่อนก็เห็นแต่ไม่เก็บแต่งวดนี้ตัวใหญ่หน่อย เคยไปตลาด โดนรถเหยียบเพี้ยเลยเคยเห็นตอนหน้าต่อตาเลย เต่านะ มันข้ามลาดยาง เราไปตลาดมาแล้วสิบกว่าปีบ่แมน เห็นหลาย ครั้งแล้วเสียงดังเพี้ย โดนเหยียบโดนรถเหยียบ เพราะไปข้ามลาดยางซะ แต่วันนี้เราจะเอาไปปล่อย ปล่อย
บ่อน้ำลึก
อุ้ยมีตัวช่วยด้วยบ่อน้ำลึก
แล้วก็มีงูหลาม
เนาะมีงูหลามด้วย ย่าแน่นอน มีงูหลามด้วย เอามาปล่อยให้เจ้าไปตามตรงนี้ก็
ก็มีงู
เป็นสระอยู่หลังบ้าน
ปล่อยไว้ตรงนี้ก็มีงู
ตัวใหญ่นะนี่เกือบกิโล ดูลักษณะมันน่าจะไข่ นะ นี่ให้มันกิน
ผักบุ้ง
ผักตบชวา ผักกันเฉดผักกันจูด
ไม่มีผักบุ้งมีแต่ผักชวา
ดีกว่านะ ไม่สมควรที่จะทำร้ายมัน เอาฉะนั้นเราจะปล่อยเจ้าให้ไปสู่อิสรภาพ
สวรรค์
เจ้าอย่าไปเดินข้ามตัดถนนหนทางนะเว้ย บอกไว้ก่อนรถ
แล้วก็อย่าไปเดินรอบๆน้ำเพราะว่ามันมีงูหลามงูเหลือมงูเขียว
นี่มันมีชำรุดนี่น่าจะโดนอะไร ดูเลขหน่อยเผื่อบางทีจะเห็นเลขบ้าง <laughs> ตัวใหญ่นะนี่ มีอะไร ไหน ฮะ มีเลขเด็ดบ้างไหมล่ะเผื่อจะดวงดีบ้าง ปล่อยเต่า ตัวใหญ่นี่เกือบกิโลเอาแล้วนะ ขอให้เจ้าจงไปประสบความสำเร็จ
ปล่อยตัวเงินตัวทองไหมลูกจันทร์
เออ
เผื่อมีเลข
โผล่หัวออกแล้ว ตรงนี้ก็มีอาหารสมบูรณ์อยู่
แล้วก็อย่าไปเดินรอบๆน้ำเพราะว่ามันมีงู
มีทั้ง ต้นกระชูดมีทั้งต้นใบตบผักตบชวา เขายังไม่ไป ดูดิ เขายังไม่ไปอายุย อะไรกัด มดกัด อุ้ย
ยังไม่ไปบอก
เอาละไปแล้ว เอาละครับ
ตอนแรกมันขี้เกียจเดินใช่ไหม
เนาะ ไปแล้วไปแล้ว โชคดีนะจ๊ะรักษาตัวเองด้วยขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม
โอ้
ช่องเรานะครับจุ๊บจุ๊บปล่อยเต่าจ้า